สวัสดีครับช่างเดชครับจากช่องช่างเดชพาชมนะครับ คลิปนี้นะครับช่างเดชก็พามาชมนะครับบรรยากาศสวยๆในพื้นที่สูงๆนะครับนั่นก็คือบนหลังคาบ้านของช่างเดชนั่นเองนะครับ แต่ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมช่างเดช เปิดคลิปด้วยบนหลังคาบ้านอ่ามันมีจุดประสงค์นะครับวันนี้ช่างเดช จะได้มาตรวจสอบ ไอ้ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อ่านี่ไงครับ นะครับวันนี้ช่างเดชได้ขึ้นมาตรวจสอบแผงโซลาร์เซลล์นะครับบนหลังคาบ้านของช่างเดชที่ช่างเดชได้ใช้อยู่นะครับเพราะช่วงนี้ฝนตก อ่าเราต้องมาตรวจสอบหน่อยว่าอ่าขั้วต่อแผงมีปัญหาอะไรไหมชำรุดอะไรไหมนะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเราก็จะได้ทำการแก้ไขนะครับตรวจเช็คตรวจซ่อมไปเลยนะครับมันก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับของช่างเดชก็จะใช้อยู่หลายจุดนะครับ แผงที่เห็นนี่ก็จะเป็นแผงสามร้อยวัตต์นะครับขนาดสามร้อยวัตต์นะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้จุดนี้สองแผง แล้วก็จะมี จุดด้านนี้นะครับด้านล่างนะครับอีกหนึ่งแผงขนาดเดียวกันสามร้อยวัตต์เช่นกันนะครับ เป็นไงครับ บรรยากาศสวยๆวิวสวยๆบนหลังคาบ้านช่างเดชโอเคนะครับ บรรยากาศดีนะครับ นะครับ นะครับการเป็นช่างก็ต้อง นะครับ danger นิดนึงนะครับกล้าท้าทายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อ่าตอนนี้ช่างเดชก็ลงมาจากบนหลังคาสูงสุดแล้วนะครับมาอยู่ที่หลังคาชั้นสอง อ่าและนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะมีแผงโซลาร์เซลล์ขนาดสามร้อยวัตต์อีกเช่นกัน นะครับอีกหนึ่งแผงนะครับรวมแล้วแผงสามร้อยวัตต์ของช่างเดชมีทั้งหมดสี่แผงนะครับแล้วก็จะมีแผง เล็กๆย่อยๆนิดๆหน่อยๆเสริมอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวช่างเดชจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้ส่วนเล็กๆย่อยๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาใช้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราไป ดูรายละเอียดข้างล่างกันอตอนนี้ให้ชมวิวนะครับในที่สูงอีกนิดหน่อยนะครับนี่คือหมู่บ้านที่ช่างเดชอยู่นะครับเป็นบ้าน หมู่บ้านจัดสรรนะครับโอเค อ่าเราก็มาชมนะครับแปลงพืชผักสวนครัวนะครับ บนหลังคาบ้านของช่างเดชเองนะครับเป็นไง นะครับ แม่บ้านของช่างเดชมีความสามารถขนาดไหนนะครับสามารถปลูกผักบนหลังคาบ้านได้ขนาดนี้นะครับกินได้ด้วยนะครับ นะครับ เป็นความพยายามของนาง ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย นี่ก็คือวิวอีกด้านหนึ่งนะครับด้านหน้าหมู่บ้านนะครับ นะครับเรามาต่อกันเลยนะครับและจุดต่อไปนะครับที่ช่างเดชจะพา ท่านผู้ชมมาชมนะครับ ขบวนการนะครับใช้ไฟ จากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเขามีกระบวนการยังไงนะครับเรามาดูกันเลยนะครับนะครับที่ท่านกำลังเห็นตัวนี้นะครับนะครับในจอขนาดนี้คือระบบชุดควบคุมนะครับชุด control ทั้งหมดนะครับของวงจรไฟทั้งหมดเลยนะครับของระบบโซลาร์เซลล์ที่ช่างเดชใช้อยู่ในบ้านเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับต่อไปก็เป็นหัวใจหลักเลยนะครับก็จะเป็นไอ้ตัวนี้นะครับเป็นตัวอินเวอร์เตอร์หรือตัวแปลงไฟนั่นเองนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัวแปลงไฟนะครับจากไฟ แบตเตอรี่ให้เป็นไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ให้เราไปใช้นะครับตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับตัวนี้เป็นสิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์ห้าร้อยวัตต์นะครับแล้วช่างเดชก็จะมีสองตัวก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ สามพัน วัตต์แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้เอามาไว้สำรองนะครับเพราะว่าช่างเดชถนัดใช้ตัวเล็กมากกว่านะครับตัวเล็กมากกว่าปัจจุบันก็ยังใช้ตัวเล็กอยู่ทนนะครับชุดนี้ทนตัวเล็กนี้ทนราคา ราคาที่ช่างเดชสั่งมาออนไลน์นะครับประมาณพันต้นๆแต่ตอนนี้นะครับช่างเดชใช้ใช้ต่อเนื่องนะครับใช้ต่อเนื่องทุกวันนะครับ เข้าปีที่สามนะครับเข้าปีที่สามแล้วตั้งแต่ซื้อมาเสียครั้งเดียวนะครับเสียครั้งเดียวเปลี่ยนมอสเฟตแค่ รู้สึกสองตัวหรือสามตัวนะครับแล้วก็ไม่เคยเสียอีกเลยนะครับเพราะว่าสเปคนะครับอุปกรณ์ที่มากับของเขาเนี่ยค่อนข้างจะต่ำนิดนึงแล้วเราก็มาเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวใหม่ที่ให้มันทนกระแสมากขึ้นนะครับก็จะอยู่ได้นานนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนประกอบของชุดควบคุมนะครับ ที่ใช้นะครับ แปลงไฟแบตเตอรี่นะครับให้เป็น ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ที่ช่างเดชใช้อยู่นะครับก็จะค่อนข้างวุ่นวายนะครับสายไฟเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ในส่วนรายละเอียดนั้น คลิปนี้ช่างเดชยังไม่เจาะลึกนะครับเพราะว่า กลัวท่านผู้ชมนะครับจะสับสนนะครับเพราะมันมีรายละเอียด ทางเทคนิคนะครับเทคนิคเฉพาะ เจาะลึกนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะจะไม่เข้าใจนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ใช่ช่างจะไม่เข้าใจก็ ดูเป็นไกด์ไลน์ว่านะครับการใช้พลังงานแสงอาทิตย์สามารถใช้ได้จริงนะครับใช้ได้จริงใช้ได้ประสิทธิภาพนะครับช่างเดชบอกเลยว่าน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและส่วนนี้ก็เป็น แบตเตอรี่นะครับที่ช่างเดชได้ใช้อยู่นะครับช่างเดชจะใช้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์แบตเตอรี่รถยนต์ของเรานี่แหละนะครับสิบสองโวลต์สองลูกส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับช่างเดชไปเอา แบตเตอรี่เก่าไปแลกนะครับในราคาห้าร้อยบาทแต่ไอ้สองลูกเนี่ยช่างเดชสามารถ ใช้ไอ้สองลูกเนี่ยเข้าปีที่สองนะครับปีที่สองปีที่สองเกือบจะปีที่สองแล้วคาดว่าจะเข้าปีที่สามด้วยซ้ำถือว่าคุ้มนะครับลงทุนห้าร้อย นะครับแลกลูกห้าร้อยแต่สามารถอายุการใช้งานได้สองปีเกือบสามปีนี่ถือว่าคุ้มนะครับ ชุดนี้ นะครับโดยรวมก็จัดว่าเป็นชุดประหยัดนะครับแต่ว่าเป็นชุดที่เราประกอบเองนะครับ เราไม่ได้ให้ใครมาจ้างเราไม่ได้จ้างใครมาประกอบเราทำเองมันก็จะประหยัดแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ อยากได้แต่ว่าไม่สามารถทำเองได้ไปจ้างช่างก็จะต้นทุนสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับระบบโซล่าเซลล์นะครับเขาแพร่หลายกันมากมายแล้วเขาไม่ต้องมีชุด ใหญ่โตโมโหฐานแบบของช่างเดชนะครับเขาจะเป็นชุดเซตเล็กๆนะครับอยู่ในนั่นเลยทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในนั่นเลยเราสามารถให้ช่างเขาและช่างเขาประกอบได้เลยนะครับ แต่ในส่วนของช่างเดชนั้นช่างเดชเป็นช่างนะครับช่างเดชก็สามารถประกอบเองได้มันก็อาจจะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับแต่มันก็เป็นความสนุกของคนที่ชอบงาน ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับ ครับ มันใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริง ครับผมเดี๋ยวช่างเดชจะพาไปชมว่าไอ้ที่ใช้งานได้จริงใช้ได้กับอะไรบ้างนะครับโอเคไปกันเลย อ่า ตอนนี้ช่างเดชก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูนะครับบรรยากาศนะครับ นะครับให้สังเกตแสงนะครับความสว่างของแสงนะครับวันนี้อากาศแจ่มใสนะครับแสงจ้ามากเพราะฉะนั้นนะครับแสงจ้าอย่างเงี้ยนะครับบ้านใดที่ใช้โซลาร์เซลล์เนี่ย สบายๆเลยครับโอเคนะครับสังเกตว่าท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะครับวันนี้ แล้วเรามาดูกันว่า นะครับระบบโซลาร์เซลล์ของเราจะใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ standard เลยนะครับทุกบ้านจะต้องใช้นะครับคือแสงสว่างนะครับนี่ก็คือหลอดไฟนะครับหกสิบกว่าวัตต์นะครับ ที่ ใช้จากพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับในชุดที่บ้านช่างเดชได้ใช้อยู่นะครับก็มีจำนวนสองหลอดนะครับก็สังเกตดูความสว่างภายในบ้านนะครับ จัดว่าสว่างนะครับสว่างมากและต่อมานะครับต่อมาคืออะไรนะครับช่างเดชจะพาไปชมนะครับบ้านเรามันเมืองร้อนนะครับต่อมาก็คือนี่เลยนะครับพัดลม แน่นอนนะครับพัดลมตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ นะครับ นะครับ เปิดได้เต็มที่เลยเบอร์สามเลยครับเพราะว่าวันนี้อากาศอบอ้าวนะครับพัดลมตัวนี้ใช้ได้สบายๆนะครับ และต่อไปนะครับพอมีพัดลมแล้วนะครับเราก็อยาก กินอะไรเย็นๆนะครับเราอยากกินอะไรเย็นๆแช่ อะไรเย็นๆไว้กิน เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสามารถใช้กับอะไรได้อีก ไปดูเลยครับ นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับนะครับนะครับ ตู้เย็นนะครับ Samsung Inverter นะครับเย็นๆนะครับนี่ก็สามารถใช้งานได้กับชุดโซลาร์เซลล์ของช่างเดชนะครับ แต่ช่างเดชขอย้ำนะครับสำหรับตู้เย็นนะครับต้องเป็นอินเวอร์เตอร์เท่านั้นนะครับกับชุดโซลาร์เซลล์ในชุดของช่างเดชนะครับ เพราะว่าต้องเป็นอินเวอร์เตอร์เท่านั้นถ้าเกิดเป็น fixed speed ไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะครับต้องเป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ก็ขนาดนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ คิว นะครับไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ คิว นะครับสเปคนี้ใช้ได้สบายๆนะครับตลอดทั้งวันนะครับผลิตน้ำแข็งได้เย็นๆนะครับฉ่ำๆนะครับ นี่นะครับเย็นๆเลยนะครับไอเย็นจับนะครับแข็งนะครับมีน้ำแข็ง สบายๆนะครับ ข้างล่างนะครับผลิตสามารถ เก็บนะครับถนอมอาหารได้ปกติเหมือนเราใช้ไฟหลวงปกตินะครับ แล้วก็มีทริปเล็กๆนะครับสำหรับการอุ่น ข้าวนะครับอันนี้ขอย้ำเช่นกันนะครับหม้อข้าวรุ่นนี้นะครับ สำหรับโซลาร์เซลล์ชุดนี้ของช่างเดช อุ่นได้เท่านั้นนะครับอุ่นได้เท่านั้นหุงไม่ได้นะครับหุงไม่ได้เพราะว่า หม้อหุงข้าวตัวนี้ เวลาหุงเนี่ยมันจะกินกระแสเยอะนะครับเพราะฉะนั้น อินเวอร์เตอร์ของเรารับรับไม่ไหวแน่นอนเพราะว่าตัวนี้มันจะกินกระแสอยู่ประมาณแปด แปดร้อยวัตต์นะครับแต่อินเวอร์เตอร์ของเรามันแค่ห้าร้อยวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปหุงปุ๊บนะครับระบบป้องกันคือระบบ protect มันจะตัดการทำงานทันทีเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรถึงมันตัดการทำงานมันก็จ่ายระบบไฟฟ้าหลวงเข้ามาเช่นกันเหมือนกัน นะครับแต่เพื่อความเปิดปลอดภัยของระบบนะครับอินเวอร์เตอร์ นะครับกลัวจะมีปัญหาเราก็จะไม่ใช้นะครับอุปกรณ์ตัวที่มีกระแส มากเกินกว่าตัวของมันนะครับเพื่ออายุการใช้งานที่ทนทานนะครับแต่ว่าถ้าเราอุ่นนะครับอุ่นใช้ระบบอุ่น มันก็ใช้ได้นะครับมันไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันกินวัตต์ไม่เยอะนะครับนี่ก็เป็นทิปเล็กๆนะครับแล้วต่อมาเรามาดูอีกซิว่าจะใช้อะไรได้อีกนะครับไปดูกันเลยครับ ต่อมานะครับคืออุปกรณ์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทุกบ้านจะต้องมีเลยนะครับก็คือนี่นะครับทีวีนะครับทีวีตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับกับระบบโซลาร์เซลล์ของช่างเดชนะครับใช้ได้เลยนะครับคุณสามารถเปิดได้ทั้งวันนะครับตราบใดที่ยังมีแสงแดดนะครับหรือมีกระแสไฟที่อยู่ในแบตเตอรี่เพียงพอนะครับคุณสามารถใช้งานได้เลยนะครับสบายๆนะครับ โอเค และที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือโวลต์มิเตอร์นะครับ ที่ช่างเดช ได้ติดตั้งไว้เพื่อดูปริมาณนะครับกระแสชาร์จนะครับในแบตเตอรี่นะครับจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับชาร์จไฟลงแบตเตอรี่ว่าได้ปริมาณกี่โวลต์แล้วนะครับวันนี้อากาศแจ่มใสแสงแดดเพียงพอนะครับไฟที่จ่ายให้กับแบตเตอรี่นะครับชาร์จลงแบตเตอรี่ได้เหลือๆเลยครับ สิบสามจุ หนึ่งจุดสองจุดสาม โวลต์นะครับแล้วแต่นะครับปริมาณของแสงแดดนะครับเราก็สามารถเช็คได้จากจุดนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อใดที่แสงลดน้อยลงนะครับหรือว่าถึงเวลาตอนเย็นนะครับตัวเลขที่เห็นนี้ก็จะค่อยๆลดลงนะครับ จนถึงเกณฑ์ที่เราได้ตั้งไว้ให้ตัดระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็จ่ายเป็นระบบไฟหลวงหรือการไฟฟ้าเข้ามาชดเชยแทนนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ ชุดโซลาร์เซลล์นะครับของบ้านช่างเดชที่ช่างเดชได้นำเสนอไปนะครับ ก็หวังว่านะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคงจะได้ประโยชน์นะครับได้ความรู้นะครับในคลิปคลิปนี้บ้างนะครับหรือ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีความคิดอยากจะใช้โซลาร์เซลล์มาช่วย ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดค่าไฟฟ้าภายในบ้านนะครับก็ลองดูคลิปช่างเดชนะครับแล้วก็เอาลองมาเปรียบเทียบนะครับความคุ้มทุนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่างเดชก็หวังว่านะครับท่านผู้ชมคงพึงพอใจ ในความรู้ที่ช่างเดชได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับสำหรับคลิปหน้า ช่างเดชก็จะพยายามหาคลิปที่มีความรู้นะครับ มาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์นะครับให้กับเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมในช่องของช่างเดชพาชมต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างเดชต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ